สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บนะคะ วันนี้สาวลาวก็พามาเดินตลาด นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนสดนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปลาแซลมอนดองนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งดองเนาะ อันนี้ก็ปูม้าดองนะคะ แล้วก็เป็นยำนะคะ
เดี๋ยวก่อนดีกว่า ชื่ออะไรนะ
สมสตรีนะคะ ชื่อร้านนะคะ
100 100 เดี๋ยวเอามาก่อน
อันนี้เขาเรียกตลาดโต้รุ่งอะไรคะ ตลาดโต้รุ่ง
ตลาดโต้รุ่งถนนรื่นรมย์ค่ะ โต้รุ่งประปา 100 มันก็เป็น 200 ใช่ไหม
ถนนนะคะ ตลาดโต้รุ่งประปานะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ
เปิดมา 30 ปีแล้วค่ะ
แม่ค้าบอกเปิดมา 30 ปีแล้วเนาะ นี่นะคะแม่ค้าก็ขายปลาแซลมอนนะคะมีแต่ของอร่อยอร่อยนะคะ
พี่อันนี้หนูโอนเพิ่มนะเมื่อกี้หนูโอน
นี่นะคะ ก็เป็นข้าวจี่นะคะ ขายยังไงคะข้าวจี่ เอาห้าอันจ้ะ
ไข่ปิ้ง 20 บาทครับข้าวจี่ 10 บาทครับ
เอาข้าวจี่นะคะ โทรหาคุณที่ไหน นี่นะคะ นี่ก็เป็นข้าวจี่ข้าวของอีสานนะคะ นี่ก็เป็นไข่ปลิ้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยนางรมนะคะ หอยนางรมหอยแครงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีหอยแมงภู่ลวกจิ้มนะคะ แซ่บๆนะคะ มีแต่อันแซ่บๆนะคะ แซ่บทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะส่วนนี้ก็เป็นทอดนะคะ ของทอดไก่ทอดนะคะ นี่นะคะอาหารน่ากินน่าทานมากนะคะ นนท์จะเอาอะไรลูก นี่นะคะ นี่ก็เป็นร้านแม่ค้านะคะ อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแต่อาหารอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เราก็พักที่อีสานนะคะ ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกไปที่ระยองนะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่ก็เป็นร้านยำนะคะ ร้านยำนะคะ ของยำเยอะ เยอะมากมายเลยค่ะ นี่กุ้งนะคะ แซ่บๆนะคะแม่ค้ายำอร่อยอร่อยมากนะคะ แซ่บๆนะคะยำก็ไม่แพงหรอกนะคะ ร้านน้องเพียวนะคะยำนะคะ ร้านน้องเพียวยำราคาก็ ส่วนนี้ก็เป็นแตงโมหวานๆฉ่ำๆนะคะ จะมีสีส้มแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแม่ค้าร้านยำนะคะ ยำปลาแซลมอน ยำกุ้ง ยำหอยนางรม ยำปูม้านะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตลาดโต้รุ่งประปานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นแมงกะพรุนนะคะ
150,000อีรุ่นชี้ทำทั้งหลังไม่มีปัญหาเด้อ
ทอดนะคะ กุ้ง
ประมาณ
ส่วนอันนี้ก็เป็นส้มนะคะ
35 3 โล 100นะคะ ส้มหวานๆค่ะ
ส้มหวานๆนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ
35บาท 3โล 100เลยค่ะสตอถุงละ50 บาทค่ะ
สตอ50 บาทนะคะ ร้านส้มตำนะคะ แซ่บมากนะคะ ส่วนตรงนี้ร้านยำสาวลาวเองก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ปอเปี๊ยะทอดนะคะ
น้ำจิ้มอะไร
มาถึงก็พากันหิวเลยนะคะ
หิวมากมันแบบไม่
สาวใต้หิวมากนะคะ
ได้ดู
สาวใต้นะคะ นี่นะคะ อันนั้นสาวอะไรน่ะ
สาวขอนแก่น
กินอะไรเนี่ย หอย หอย ชอบหอยนะคะ หอยนะคะ
ชอบหอยหรือชอบไข่ เนี่ยไข่
อันนี้ก็เป็นยำนะคะ น่าทานมากค่ะ
อันนั้น
สาวลาวพาเดินไปดูผัดไทยนะคะ ดูเขาขายกันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นร้านผัดไทยนะคะ ผัดไทยน่ากินน่าทาน ร้านผัดไทยนะคะ ผัดไทยกระทะใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าอร่อยมากนะคะ นี่แม่ค้านะคะ ร้านหอยทอดนะคะ หอยทอดละกระทะร้อนนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู ส่วนตรงนู้นเนาะตลาดโต้รุ่งเยอะมากนะคะ ของกินเยอะมากค่ะนะคะ สาราพาเดินดูนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น ข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่เนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทอดนะคะ ของทอดๆนะคะ ส่วนนั้นก็เป็นร้านส้มตำนะคะเราจะถ่ายให้ดูนะคะ เยอะมากเดินไม่ทั่วเลยนะคะ ส่วนร้านนี้ก็ข้าวขาหมูนะคะ ข้าวขาหมูน่าทานมากค่ะนะคะ ไปนะคะ ร้านผัดไทยนะคะ นี่นะคะ ส่วนตรงโน้นก็หิวกันแล้วค่ะ หิวกันค่ะ หิวมากเลยค่ะ อันนี้นะ ต้มอะไรเนี่ย
หวงไข่อยากกินหวง
ต้มยำฮวงไข่แล้วก็ยำทะเลรวมนะคะ ยำตีนไก่
เนี่ยมากินเลยกินหมดหิว
อ้าวก็เดี๋ยวดิ
ลงมาลงมาหิวหิวไม่กิน
มากินข้าวก่อน
นี่นะคะ ไม่เป็นไร
อยากกินไข่
นี่นะคะ นี่หน้าตาน่าทานมากนะคะดูน่ากินนะคะ นี่นะคะถ่ายบรรยากาศเนาะเยอะมากนะคะเพื่อนๆเดินเดินแทบไม่อันนี้นะคะ ไม่ทั่วไม่ถึงนะคะ เยอะมากของกินเยอะมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะคะ
แซลมอน
นี่กินนะคะ
น่าเอาน้ำจิ้มอันนี้
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ วันนี้เราพักที่ขอนแก่นค่ะ บ๊ายบาย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ